ได้เวลาก็ออกหากินแล้วครับงัวควาย เล็มไปตามธรรมชาติล่ะครับจักมีบ่มีละหญ้า ก็สิมีแต่หญ้า เอ่อเฟียงแห้งๆเหลืองๆ อดสาเล็มไปหม้องใดซุ่ม ก็พอมีได้เล็ม บ่มีก็เล็มเฟียงแห้ง ข้าวปีนี้ว่ามันสิแล้ง จักสิแล้งฮอดไสเด้อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดนาเป็นตาได้กินอีกบ่ปีนี้ หากินไปเลาะสัตว์ก็ได้ ช่วงหน้าแล้งก็ได้สภาพนี้แหละครับบ่เขียวชอุ่ม กำลังลม รับลมช่วงเช้าเย็นสบายสบาย พี่น้อง แต่ว่าสายมาจักหน่อยนี่บอกได้คำเดียวเลย ฮอดขนาดเลยพี่น้องเอ้ยช่วงเที่ยงเที่ยงบ่ายๆ เดี๋ยวนี้มันเป็นช่วงเช้าอยู่ประมาณเจ็ด นาฬิกาหาแปดนาฬิกา อากาศเย็นสบายครับ ย่างมาด้านนี้เบิ่ง ภาพบ่นิ่งเด้อครับเด้อ โอ้ลมเย็นสบาย แถวนี้ประมาณ พฤษภา กรกฎา สิงหา ช่วงนี้แหละครับแถวนี้มันสิสวยงาม สวยงามด้วยต้นข้าว เพราะว่าเป็นช่วงหน้านา ฝนมาก็ดีไป ฝนบ่มาก็ถือว่าซวยเติบ ข้าวก็สิหยุดการเจริญเติบโต เก็บปลาขึ้นกินแล้ว สูบขึ้นกินแล้ว หม่องนี้ เรียบร้อย ปลูกผัก ปลูกพริก ปลูกบักฮุ่ง ปลูกบักนาว ซุแนวครับอยู่นี่